ปัจจุบันนี้เราก็มีวิวัฒนาการใหม่ๆเข้ามาทำให้เราสามารถระงับปวดคนไข้ในช่วงหลังจากการผ่าตัดได้ด้วย วิธีแรกก็คือการใช้เครื่องควบคุมการให้ยาระงับปวดโดยตัวผู้ป่วยเอง วิธีนี้ผู้ป่วยจะสามารถกดยาระงับความเจ็บปวดได้ด้วยตัวเอง อีกวิธีหนึ่งก็คือการใส่สายให้ยาแก้ปวดลงไปบริเวณช่องระหว่างไขสันหลัง วิธีนี้จะช่วยลดความเจ็บปวดได้ในระดับเฉพาะที่ แล้วก็วิธีสุดท้ายเนี่ยก็คือการใส่สายเช่นกัน ใส่ลงไปให้ใกล้กับบริเวณเส้นประสาทที่เลี้ยงบริเวณที่จะทำให้เกิดแผลหรือว่ามีการผ่าตัดทั้ง สาม วิธีจะทำให้คนไข้เนี่ยไม่มีอาการเจ็บปวดหรือว่าเจ็บปวดน้อยที่สุดหลังจากการผ่าตัดนะคะ แล้วก็ช่วยลดภาวะแทรกซ้อนที่เกิดจากความเจ็บปวดนั้นได้ด้วยค่ะ
โรคเลือดจางทาลัสซีเมีย คือภาระหนักของประเทศ น้ำใจคุณช่วยได้ทั้งชีวิตของเด็กไร้เดียงสาและสังคมไทย ร่วมบริจาคผ่านมูลนิธิโรงพยาบาล Suandok คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ โทร ศูนย์ ห้า สาม เก้า สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์